เรื่องพระสามาเถรี ผู้เป็นสหายรักของอุบาสิกาสามาวดี แม้พระเถรีชื่อสามานี้ ก็ได้สร้างสมบุญบารมีไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สั่งสมกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพนั้นๆ ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติทั้งหลายนั่นแล ในพุทธุปบาทกาลนี้ เกิดในตระกูลคฤหบดีมหาศาลในกรุงโกสัมพี มีชื่อว่าสามา นางสามานั้นรู้ความแล้ว เป็นสหายรักของอุบาสิกาสามาวดี เมื่ออุบาสิกาสามาวดีตาย เกิดความสังเวชจึงได้บวช ครั้นบวชแล้วไม่อาจบรรเทาความโศกที่เกิดขึ้น เพราะนึกถึงอุบาสิกาสามาวดี จึงไม่อาจยึดเอาอริยมรรคไว้ได้ การต่อมา พระเถรีได้ฟังโอวาทของพระอานนทเถระ ผู้นั่งอยู่บนอาสนะศาลา พระเถรีเริ่มตั้งวิปัสสนา ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในเจ็ดวันต่อมา ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว พระเถรีพิจารณาการปฏิบัติของตน เมื่อประกาศการปฏิบัตินั้น ได้กล่าวคาถาสองคาถาเป็นอุทานว่า สามาเถรีคาถา สุภาษิตชี้ผลการอยู่ในโอวาท
เรามีปกติ ไม่ยังใจให้อยู่ในอำนาจ จึงไม่ได้ความสงบใจ ต้องออกไปจากวิหารสี่ครั้งห้าครั้ง จำเดิมแต่เราได้รับโอวาทในสำนักท่านพระอานนทเถระเป็นวันที่แปด ตัณหาอันเราถอนขึ้นแล้ว เราเป็นผู้อันทุกข์เป็นอันมากถูกต้องแล้ว ยินดีแล้วในความไม่ประมาท บรรลุความสิ้นตัณหาแล้ว ได้ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว
จบ สามาเถรีคาถา เรื่องพระสามาเถรี จบ